น่าจะมาหาเราปะวะ โอ้ เอาละเอาละ แบงค์เรารอเป็นมือที่สามเพื่อวะ รอเป็นมือที่สามเถอะเรา อย่าบอกนะมันใช้ไฟเผาอะ อันดับแรก อืม เราบอสมันอยู่ตรง เมืองนี้เอาเข้ายากเหมือนกันนะ ทำเล่นไป จริง ที่กองไฟ อยู่ไกลว่ะ เผาไฟยัง ไม่เห็นอยู่บนเดี๋ยวอยู่ที่ข้างบน บนเนี้ยบนเนี้ย โอเคโอเค กูไม่มีด้วยเลย กูขอหนามปิดกันนะ ไม่รู้ว่าหนามแตกแล้วนะเพื่อน เฮ้ยรู้ได้ไงกูอยู่ตรงเนี้ย ตายแล้ว เอาดิ ให้กูเติมเลือดก่อน โอ้โห มันโยนจากอ้าวได้ระเบิดจากมันพอดี น่าจะตี้เดียวกันว่ะ แบงค์เอาพลังเลย ไม่ต้องเผานะน่าจะตี้เดียวกัน อยู่ที่ไปเอาพลังแล้วกัน ไม่มี ใช่ปะ ปืนสี่ร้อยอ่ะคนนั้นอ่ะ ปืนอะไร เองอ่ะโดนลูกซองนั่นมันวินค่า เออ ก็ค่าเอาลูกซองมันมาใช้ป้องกันตัวเนี่ย โอ้เองดูเองดูรู้เองนั่ง เป็นซี่ซี่มันจะไม่เห็นได้ไงอ่ะ อีห่า ตรงไหนวะ นี่ไง มาดู เห็นยัง ก็มันมันเห็นเองไง มันเห็นเองเสร็จมันก็วิ่งมายิงทะลุได้เห็นป่ะมีรูหน่อยนึงเนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะล่ะ ไป รีบไปดีกว่า ดีนะได้ได้รับตัวมันพอดี สองตัวเลยบอสต่อ ตาที่แล้วก็ตา นี่ว่ามันดีเลยนะ นี่ยิงโดนไป โดนไปใช่ป่ะมันไปหลบหลังกล่องป่ะมันก็ตายใช่ไหม เหมือนมันดีเลยว่ะ แต่นี่ก็ลั่นไปหลายนัดอยู่อะ ใช่ อืมได้มาสองตัว